บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2556 การคัดเลือกภาพถ่ายที่ผ่านเข้ารอบการประกวดภาพถ่ายทั่วประเทศ ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 26 โครงการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2556 ภายใต้แนวคิด มุมมองที่สร้างสรรค์
เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ได้พระราชทานหัวข้อในการประกวด ซึ่งหัวข้อที่ท่านพระราชทานนี้มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่ง คือจะเป็นแนวที่ ไม่เคยมีการจัดประกวดมาก่อนทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยจะมีความหลากหลายในเรื่องของรูปแบบไม่ซ้ำเดิม
ภาพที่ถูกคัดเลือกจากคะแนนสูงสุดทั้งหมด 48 ภาพ จะถูกนำขึ้นกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัยตัดสิน ภาพถ่ายเพียงหนึ่งภาพ เพื่อรับถ้วยรางวัลชนะเลิศสูงสุด
หลักเกณฑ์ก็คือหนึ่ง แสงต้องดี เนื้อเรื่องต้องมีตรงกับหัวข้อ มีเทคนิคทางการถ่าย อันนี้สำคัญมากที่สุด
นักถ่ายภาพของเราก็มีความสนใจมาก ที่จะร่วมส่งภาพเข้ามาประกวด เพื่อชิง รางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติที่สูงสุด และทุกคนแสวงหามากครับ
จากพระอัจฉริยภาพสู่แรงบันดาลใจ สร้างสรรค์ผลงานภาพถ่าย โครงการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน คืออีกหนึ่งโครงการที่สนับสนุนและสร้างสรรค์ศิลป์สู่สังคมไทย ไทยเบฟขอบันทึก โครงการประกวดภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2556 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน